สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Op Op Channel นะฮะ ก็เห็นหน้าออฟแปลกๆแบบนี้ก็อย่าตกใจเพราะว่าวันนี้ออฟมาทำ HIFU ที่ Good View Clinic สาขาเชียงใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าข้อดีของการทำ HIFU คืออะไร และราคาโปรโมชั่นเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลย วันนี้เรามากับผู้จัดการส่วนตัวนะครับทุกคน ผู้จัดการชีวิตทุกอย่าง ผู้จัดการผู้น่ารำคาญ รอยาชาออกฤทธิ์นะ เล่นไหม ไม่เล่นแล้ว รอยาชาออกฤทธิ์สามสิบนาที อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง HIFU ของเรานะฮะ เดี๋ยวเรารอคนที่ทำหน้าให้เราแป๊บนึง ต้องบอกไว้นะครับว่าช่วงนี้ออฟกินแล้วก็นอน แล้วก็นอนแล้วก็กิน มันเลยทำให้หน้าออฟย้วยแล้วก็แบบมันไม่กระชับ ก็เอาไปติดต่อมาทางเพจนะฮะ ก็พี่เนทเขาบอกว่าแนะนำให้เป็น HIFU ออฟก็เลยตัดสินใจมาทำเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะว่ามันจะเป็นยังไง หน้าแบบบวมพอง มันเป็นย้อยๆบวมๆอ่ะทุกคน อุ๊ย เป็นรอยมือ ไปดูกันดีกว่า ว่าหลังทำกับวิธีการทำเป็นยังไง เอาละครับทุกคน ตอนนี้ออฟได้เช็ดยาชาออกหมดแล้ว ตอนนี้พี่เขากำลังจะยก HIFU เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะให้พี่คนนี้เขาอธิบายเกี่ยวกับ HIFU นะฮะทุกคนว่า HIFU คืออะไร
ค่ะ
ตื่นเต้นอะ
ตัว HIFU นะคะ ตัวนี้นะคะจะย่อมาจาก High Intensity Focus Ultrasound เนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนวัตกรรมหนึ่งเดียวในการยกกระชับผิวหน้า โดยที่เราไม่ต้องผ่าตัดหรือว่าร้อยไหมนะคะ ตัว HIFU เนี่ยค่ะเป็นคลื่นเสียงที่มีความถี่สูงที่มีความเฉพาะเจาะจงสูงนะคะ
ดังๆดังๆ
ลงลึกไปถึงชั้น SMAS นะคะ ก็คือชั้นที่ชั้นที่เราใช้ผ่าตัดดึงผิวหน้านั่นเองนะคะ แต่ตัวนี้นะคะก็คือใช้เป็นคลื่นเสียงนะคะ ลงไปที่ผิวหนังของเรานะคะ ตัวนี้มันจะทำให้ผิวด้านในเนี่ยค่ะหดตัวและยกกระชับมากยิ่งขึ้น หน้าของเราเลยดูมี shape มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะหลังทำก็คือจะเห็นผลเลยทันทีนะคะหนึ่งเดือนจะเริ่มเห็นผลชัดเจนนะคะสามเดือนจะยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นอยู่ได้ถึงหนึ่งปีเลย ถ้าเป็นตัว HIFU ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะดีกว่าเราทำพวกกลุ่มพวก Ulthera ค่ะ Ulthera เนี่ยทำแล้วนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างนาน แต่ HIFU เนี่ยใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เจ็บน้อยกว่าที่สำคัญนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องรุ่นใหม่ เป็นนวัตกรรมที่ประยุกต์ขึ้นมาใหม่ที่ทำให้แบบว่าผิวของเรากระชับได้ โดยที่ไม่ต้องพักฟื้นหรือว่าไม่ต้องผ่าตัดได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ พอยิงไปปุ๊บเนี่ยค่ะ ผิวมันก็จะค่อยๆยกกระชับมากยิ่งขึ้น
ความรู้สึกก็จะจี๊ดๆนะครับทุกคน
ค่ะ ความรู้สึกจะแบบจิ๊ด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 เหมือนเข็มจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยค่ะ
จี๊ดแต่ไม่เจ็บนะทุกคน ชิว
ชิลมากใช่ไหมคะ
ชิลมากเลยครับ
เพราะว่าถ้าเราผ่าตัดอะเราต้องพักฟื้นนาน แต่ตัวเนี้ยสบายมากเลย เพราะว่าลงลึกไปชั้นเดียวกับที่ใช้ผ่าตัดยกกระชับผิวหน้าเลย
แล้ว HIFU เหมาะกับคนหน้าประเภทไหนบ้างครับ
คนที่มีผิวค่อนข้างหย่อนคล้อยอย่างเงี้ยค่ะ ผิวหย่อนคล้อย หนังตาตกเนี้ยช่วยได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแบบว่าบริเวณใต้ตาที่หย่อนคล้อย หรือว่าริ้วรอยเล็กๆเนี่ยช่วยได้ด้วยให้มันดีขึ้น
แสดงว่าตอนนี้หน้าเราหย่อนคล้อยแล้ว
มีนิดหน่อย อย่างอย่างของน้องเนี้ยไม่มีไม่เยอะสบายมากเลยตัวนี้
เหมาะสำหรับคนอายุเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นตัวนี้นะคะก็สักประมาณที่จริงแล้วอ่ะอายุประมาณสามสิบขึ้นไปเนี่ยก็คือโอเคแต่อย่างของน้องเนี้ยอายุไม่ได้เยอะมากแต่สามารถทำได้เพราะตัวนี้มันไปกระตุ้นคอลลาเจนให้เราอยู่แล้วเพราะมันทำให้คอลลาเจนของเราเรียงตัวขึ้นอิ่มขึ้นผิวเราก็เลยดูยกกระชับขึ้นเรียงตัวได้ดีขึ้นนะคะเอาง่ายๆเลย
ไม่มีแผลใช่ไหมครับ
ไม่มีแผลค่ะ ไม่ต้องพักฟื้นทำแล้วสวยเลยทำแล้วยกกระชับเลย
ตอนนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะฮะทุกคนก็จะเห็นความแตกต่างคือข้างเนี้ยจะยกจะยกขึ้น จะยกขึ้นแต่ข้างนี้ก็จะมีความหย่อนคล้อยอยู่นะครับถ้าถ้าสมมติว่าเราทำได้ครึ่งหน้าพี่เขาก็จะเอากระจกให้เราดู
สังเกตง่ายๆเลยนะคะ เริ่มแรกตรงนี้จะมีแก้มที่หย่อนคล้อยหน่อยนึงเนาะสำหรับของน้องเขา แต่พอยกไปปุ๊บข้างนี้ยกขึ้นแต่ข้างเนี้ยจะมีแก้มบริเวณตรงนี้ค่ะ สังเกตตรงนี้ได้เลย มันจะมีความหย่อนคล้อยอยู่นิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดพอเรายกนี่ขนาดน้องไม่ได้ใส่ช็อตที่เยอะมากนะคะ ยังยกขนาดนี้นะคะสำหรับคนที่แบบหย่อนคล้อยมากๆอาจต้องใช้ช็อตที่เยอะนิดนึง มันก็จะยิ่งยกได้ดีกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเหมาะกับผิวของน้องเขาแหละที่ว่ามีความหย่อนคล้อยไม่เยอะใช้ช็อตประมาณนี้กำลังโอเค ที่เหมาะกับผิวของน้องเขาเลย เหมาะกับสิ่งที่น้องเขากังวลเนาะเป็นไงบ้างคะรู้สึก happy ไหม
happy มากเลยครับ ตอนนี้รู้สึกตึงๆ
ใช่ มันจะกระชับขึ้นเลยอย่างที่บอกอะเพราะว่าตัวเนี้ยมันลงไปชั้นเดียวกับใช้ที่เขาใช้ผ่าตัดยกกระชับผิวหน้า
ใช่ใช่ไหม
แต่เพียงแค่ตัวนี้เราใช้เป็นตัวเลเซอร์ในการยกกระชับผิวหน้า โดยที่เราไม่ต้องพักฟื้นนานด้วย
โอเค
ข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ ข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ ฝั่งนี้จะยังไม่ทำ แต่ฝั่งนี้ทำแล้ว ตรงนี้มันจะขึ้นเลย
ตึง
ยกเลยกระชับเลย
ใช่ตึงๆเนาะ ชิลมากเลยทุกคน ชิลๆจี๊ดๆ มาแล้วครับทุกคนตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วออฟต้องบอกว่าประทับใจมากนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้หน้ายกแล้วก็จับกระจกแบบไม่ปล่อยเลยก็ต้องขอบคุณพี่ชมพู่นะฮะที่คอย take care ออฟตลอดเวลา
ก็ตัว HIFU ตัวนี้นะคะโปรโมชั่นของเดือนเมษาเนาะก็คือเน้นยกกระชับอย่างที่น้องออฟก็คือในบริเวณตรงแก้มตรงนี้ได้เลยนะคะก็อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะสามารถเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าแบบถ้าใครสนใจสามารถโทรมาสอบถามก็ได้
สำหรับเบอร์ติดต่อเดี๋ยวออฟจะทิ้งเบอร์แปะไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลามาหรือว่าอยู่ไกลเราสามารถทักเข้าไปถามที่แฟนเพจของ Good View Clinic สาขาเชียงใหม่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ออฟกับพี่ชมพู่ก็ไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ออฟด้วยนะครับบ๊ายบาย